ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวของท่าน
เฮดลาวนิวกับเราสองคนดิฉันสุมาลีอิทธิฤทธานนท์
และดิฉันณัฐยายศรุ่งเรือง
ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ
บริษัทเฮดกดีจำกัดผุดผลิตภัณฑ์ใหม่คั่วเอียน เมี่ยนบะเขือกระป๋องส่งขายต่างประเทศ โดยไตรมาสแรกเริ่มตีตลาดเอเชียก่อน และจะขยายตลาดไปแถบยุโรปในไตรมาสหน้า
เออเนาะดีมากเลยอะ
ค่ะ
ผุดไอเดียเนี้ยสุดยอด <laughs> หนุ่มคลั่งปีนเสาไฟฟ้าหวังฆ่าตัวตาย เหตุแฟนสาวหนีไปแต่งงานกับชายอื่น แต่กลับมายืมคุทั้งกะละมังซ่อนถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนทั้งมีดเขียงทั้งโต๊ะทั้งเต็นท์และก็ทั้งเตียง เครื่องเสียงไฟฟ้าใส่ในงานทั้งเดินหน้าบ้านกระพองกัน เลยช้ำใจขอตายดีกว่าว่าสั่น
อันนี้รายงานข่าวหรือร้องเพลงนี่
ทั้งสองอย่าง
หน่วย EOD เข้าตรวจสอบศาลพระภูมิหลังรับแจ้งว่ามีผู้ต้องสงสัยนำวัตถุมาวางไว้หน้าศาลหลังตรวจสอบพบเป็นดอกไม้พลาสติกที่คนนำมาไหว้ศาลเท่านั้น
ช่วงนี้ต้องระวัง
ค่ะ
อะไรมาวางนี่ตรวจสอบหมดเลย
อะไรแปลกปลอมนี่ตรวจสอบหมดเลยนะคะ
ผัวหึงโหด ยิงเมียดับ อ้างไม่ยอมให้ใส่กางเกงในลูกไม้ตัวใหม่ที่ซื้อมา
โอ้ยสิไปใส่กระไปโลดสามีคะใส่กางเกงในลูกไม้วันนี้แม่
อยากใส่ไง เมียบ่ใส่เครียด
จบข่าว
กลับมาติดตามเฮดลาวนิวกับเราสองคนในครั้งหน้า
ดิฉันณัฐยายศรุ่งเรือง
ดิฉันสุมาลีอิทธิฤทธานนท์
ทางช่องใครช่องมันในระบบเฮ็ดกะดีบ่เฮ็ดกะดีค่ะ
เศร้าเหตุแห้งดีค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ
มาก็ยังคงตามไปเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปล่าไปเก็บกางเกงในกันผัวสิลักไปใส่
หึงโหดจังเลยโอ้